ปาร์ตี้บาร์บีคิวกับแก๊งเพื่อน หมูที่เราใช้ทำบาร์บีคิววันนี้เป็นสันในและสะโพกค่ะ สูตรการหมักก็จะมีซอสหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว อย่างละ 4 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น 1 ช้อนโต๊ะ และนมสด 6 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็คลุกค่ะ คลุกให้เขาเข้ากัน นวดนวดนวดไป เราหมักข้ามคืนนะคะทุกคน หมูนี่ออกมานุ่มมาก เราจะแบ่งหมูออกเป็น 3 ส่วนนะ มีรสปกติ ปาปริก้า แล้วก็ออริกาโนให้หอมๆ ส่วนอีกอันหนึ่งปาปริก้าก็มีความเผ็ดๆ แค่นี้เอง หมักหมูข้ามคืนไปเลยจ้า นุ่มแน่นอน เราก็จะมัดแยกแบบนี้นะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ปนกันนะจ๊ะ นอกจากหมูแล้วเนี่ย เราก็ยังมีไก่ แต่ว่าไก่เราทำไม่เยอะ เราสายหมูมากกว่าค่ะ แค่นี้เองทุกคน มัดไป มัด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  เสร็จแล้ว พอหมักข้ามคืนใช่ไหม เช้าตื่นมาเนี่ย เราก็มาเตรียมผัก ก็จะมีพวกพริกอ่อนนะ มันก็จะมีหลายสีเนาะ สีแดง สีเขียวอ่อน สีเขียวเข้มก็แล้วแต่ชอบเลย แล้วก็หัวหอม ปาปริก้า ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะ อันเนี้ย หรือว่าจริงๆเราอยากได้ผักอันไหนเราก็ใส่อันนั้นตามที่เราชอบอะค่ะทุกคน แต่ว่าขาดไม่ได้เลยก็คือสับปะรดกับมะเขือเทศนะ จะมีความแบบหวานๆอมเปรี้ยว ไอตอนกินมะเขือเทศน่ะระวังปากพองนะ ย่างมาร้อนๆเนี่ยจะทุกคนระวังกันด้วย พอเตรียมของเสร็จก็เริ่มเสียบไปเลยจ้า เราจะใส่เนื้อกับผักสลับกันนะ แล้วก็จะเน้นพวกสีสันหน่อยจะได้แบบดูสวยน่ากิน ไม้หนึ่งเนี่ยก็จะมีสูตรหมักหมูของเรา 3 อันเลย ก็คือกัดไปเนี่ยได้ทุกรสชาติแน่นอน อ่ะ ไปเสียบต่อจ้ะ เพราะว่าเยอะค่ะ <laughs> วันนี้มีปาร์ตี้กับเพื่อนนะคะ ปาร์ตี้บาร์บีคิว ที่คันนาป่าสนค่ะ นี่แล้วก็หมักหมูไว้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็มาเตรียมผักแล้วก็เสียบเพื่อจะรอปิ้งย่างที่นู่นนะคะ ก็ชอบอะไรก็ใส่ไปค่ะ สับปะรดมะเขือเทศ ผักพริก หมูไก่เนื้อ อันนี้เราหมักเป็นแบบ 3 รสเลย รสแบบธรรมดา รสปาปริก้า แล้วก็ใส่ออริกาโน่หน่อยหอมๆ แหม ทำขายดีไหมคะ <laughs> เหมือนขายเนาะ <laughs> ตั้งแต่ห่อหมกแล้ว เหมือนทำขาย เปล่านะจ๊ะ แต่ก็ไม่แน่นะอนาคต นี่ เสียบต่อไม่รอแล้วนะ ทุกคนเราเสียบเสร็จแล้วบาร์บีคิวเห็ดแล้วก็ข้าวโพด แต่เหมือนถาดมันจะเล็กเกินไป เดี๋ยวเรามาย้ายไว้ถาดนี้ เป็นถาดเตาอบนะคะ <laughs> ใช้ประโยชน์ได้ดีเลยค่ะ ปุ๊บ แบ่งนะคะ แบ่งใส่ถาดนะคะ มีประมาณ 30 กว่าไม้ทุกคน บาร์บีคิวรวมเห็ดรวมข้าวโพด เยอะมาก
ได้ไหม
ครึ่งหนึ่งก่อน ครึ่งหนึ่งก่อน โอเค
เผื่อด้านหน้าก็ได้ไว้แบบหยิบอ๋อเราต้องหยิบข้างหลังแค่ เดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอ
ค่ะ อันนี้เรากำลังจะห่อ มันฝรั่งค่ะ เพื่อที่จะเอาไปเผานะคะ ไปย่าง ก็หยิบมันฝรั่งมา เราทาน้ำมันมะกอกแล้วใช่ไหม เราไม่รู้จะยัดเนยไปยังไง แต่เราอยากได้กลิ่นเนย เราก็เลยทำวิธีนี้ไม่รู้ถูกหรือเปล่า แต่ว่า เราทำแบบนี้ ชึบ เปิดช่องว่างค่ะ แล้วก็ใส่เนยเค็ม หอมๆลงไป แบบนี้ ความ หอมเผ็ด ด้วยพริกไทยดำ และกลิ่นหอมของใบโรสแมรี่ ใส่ลงไปแค่นี้เอง แล้วก็ทำการ ห่อค่ะ ปิดหัวท้ายให้เรียบร้อย ห่อเป็นแบบ ทอฟฟี่อะค่ะ นี่ แค่นี้เองทุกคน เสร็จแล้ว ง่ายเนาะ
มาคุณแม่ จะไม่มาตอนหลังเปลี่ยนใจมา คุณแม่ชวนมาคุณแม่แนท
โอ้ คุณแม่ชำนาญการมากค่ะ
คุณแม่รู้จักหมิวเพราะว่า หน้าหมาไหมมึงหน้าหมาเปล่า เฮ้ยต้อมบอกหมิวเอาไม้จิ้มบาร์บีคิวมาด้วยเดี๋ยวมันลืมไฟไม่ต้องใส่เยอะ
โอ้
หัวเลยกูจะส่งให้แป้งเลย เปิดไม่เป็น
นี่เราไม่มีแปรงค่ะ เพราะว่าเราต้องทาซอสเนี่ยที่หมูเนาะเราก็นี่ ใช้ใบสนค่ะ จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้เนี่ยแปรงอ่ะเออเนี่ยทาได้
อาจจะหอมด้วย หอมต้นสนเหมือนไม้สนอะไรเงี้ย
เออ เออ ทาข้าวโพดหน่อยอะ โอเค รอ
เฮ้ ปาร์ตี้บาร์บีคิวครับ
ไม่ได้ยินเสียงแกง
ปาร์ตี้บาร์บีคิว
พวกกูไม่แก๊งหรอก
ไม่ใช่ ไม่ต้องน้อง ไอ้รูแบบเนี้ย
ปาดปาดทุกอันเลย
ส้มมาส้ม
ต้องมีที่ชาร์จแบต ธรรมดาปะ ไม่มีสัญญาณเลย
และแล้วเราก็ได้บาร์บีคิวที่เราย่างมาสักพักใหญ่แล้วนะคะทุกคน สุกหรือเปล่า ต้องสุกแล้วแหละ นาทีนี้ เพราะว่าหิวแล้ว สุกแล้ว อร่อยนะเนี่ย ใครทำวะ
บางที่จานนี่ มองไม่เห็น โอเค จบคลิป
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
<laughs>